สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนนะคะ ก็อยู่กับช่องกัญญาพาพุกมานั่นเอง เย้
เย้
ตรงคอนเซ็ปต์ทุกคนรู้หมดแล้วนะคะ ช่องฟังไว้ขอบคุณจากไฟโทรศัพท์พี่พิงพิงด้วยนะคะ คือวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวที่
สะพานพระราม8
เราจะไปสะพานพระราม8กันนะคะทุกคน นี่อันนี้คือตอนนี้ฟองนะคะ อยู่ที่ที่ทำงานของคุณแม่นะคะ ก็คือกรมพลังงานและทดแทนพลังงาน กรมพลังงาน ทดแทนพลังงานและอนุรักษ์พลังงานใช่ก็จะจำชื่อได้ชื่อยาวมาก ก็วันนี้มากับกล้อง iPhone นะเห็นไหมมันสะท้อนอยู่ไหนอะเมื่อกี้สะท้อนอยู่เลย นี่เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้นี่มากับกล้อง iPhone นะคะ เพราะว่า Android อยู่บ้านนะคะ ก็คือมาที่งานฟอจะพกมาแค่ iPhone มาฟองมาเรียนไงก็อยู่กับพี่พิมพิงแล้วก็คุณแม่ขับรถนะคะ แล้วก็ เราจะไปถ่ายรูปที่สะพานพระราม8กัน อันนี้คือไปครั้งแรกเลยนะอ้อมฟองไม่เคยไปมาก่อนเลยนะ ถ้ามันมืดขออภัยด้วยนะคะจับผมตลอดเวลา หน้ามันขออภัยนะคะ เพราะแบบ วันทั้งวันอ่ะ นี่ไงทำไมถึงปิด เอาพอหน้ามันขออภัยด้วยนะคะ
ก็ถึงถามว่ามีโฟมล้างหน้าไหม
ใช่ดูดิหน้ามันมากเลย ดูดิ ขออภัยนะคะ ถ้าไม่สวยขอโทษค่ะ เพราะแบบ คือเข้าใจว่าแบบอยู่บนรถไง
ไปใส่ฟิลเตอร์
คือแบบเวลาฟังถ่าย Android มันจะแบบมีแบบเขาเรียกว่าเป็นแสงสีขาวๆให้แต่นี้คือกล้องจริงสดจริงเป็นแบบ iPhone จริงเลยนะคะทุกคน
ถ่ายไว้เผื่อ ใช้งานเผื่อให้ส่งรายงานส่งการบ้านอ่ะ
แถวเรา กิ้ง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 โอเคทุกคนก็ไม่มีอะไรนะคะตอนนี้ก็รถติดนะคะ ก็ในเมืองอ่ะเนาะประมาณแถวอยู่แถวอนุสาวรีย์นะคะ โอเคทุกคนขอไปเจอกัน ตอนถึงเลยนะคะ เพราะว่าก็ไม่มีอะไรพอรถมันติดสวัสดีค่ะทุกคนถึงแล้ว
แมววิ่ง
ดูคนดูแมวดิเห็นไหมตรงนู้นตรงนู้น
อันนี้เราถึงพระราม 8แล้ว
เดี๋ยวพอจะค่อยๆแพลนกล้องไปนะ อันนี้คือธนาคารแห่งประเทศทุกคนมาเมื่อกี้เราไปดู story หยินอนันต์มานะคะ
ไปสนใจยาก
นี่ถึงแล้วดูแล้ว
เดินด้านนี้
ไม่ต้องถ่ายแม่จ๋านะ จะลงจุด
ทีนี้แล้วก็
ทุกคนได้ยินเสียงเพลงปะ
แล้วตอนนี้ค่ะเราก็กำลังจะเดินไป
อุ้ยมีคนตั้งแต่อันนี้คือสะพานที่แบบรถขับข้างบนเลยนะ อุ้ย
เอา
ได้มากินคนแหลม อุ้ยทุกคนมันกว้างมากอะ
แล้วก็ได้ทุกคนเดินไปได้
ทุกคนเห็นไหมข้างบนนี้สวยมาก
ดูดิ
มันเป็นอะไรอะ
มันเป็นแม่น้ำนะทุกคนมันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วแบบว่ามีรถผ่านมีอะไรผ่าน
เขาเล่นสเก็ตบอร์ดกัน
แล้วก็แถวเนี้ยคนเล่นสเก็ตบอร์ดเยอะจัง
ตรงนี้เหรอ ว้าวเมื่อกี้เราไปดู story ของวอวรรณรัตน์มานะคะรัศมีรัตน์นะคะอุ้ยข้างบนคืออะไรขึ้นไปได้ใช่ปะ
แบบช่วงที่เซิร์ฟอะ ได้45 วิ
เราจะขึ้นไปข้างบนบันไดกันนะคะอู้ทุกคนดูดิสวยมากเลยอะ
มันก็ไม่ มีอะไรหรอกแต่แบบว่า
เขาเอาไว้ถ่ายรูปกันโดยเฉพาะ อยากขึ้นเหรอ
ไม่เอาแต่ลื่นล้ม
ลองของ ลื่นอยู่แล้ว
นี่ทุกคนหันแพนกล้องไปด้านนู้นดิ
อุ้ยเห็นไหมนะว่าสวยมาก
เอาเอาเอาไปสิอ่ะอยากลองก็ลองดู
ไม่เอา พี่ผิงแกล้งเราทุกคน
อ้าวไฟดับ
อ้าวไฟดับไปแล้วอีกหลัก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 แล้ว
อีกหลักแล้ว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 
อีกหลักแล้ว
ได้บุญด้วย
<laughs> ได้หลายบุญเลยแหละ ทุกคนโอ้
ทุกคนมันสวยมากจริงๆมาขึ้นด้านนู้นก็ได้นะ
ยังมีบันไดอีกอะ ถ้ากล้องตรงไปเป็นไงวะเนี่ย
น่ะฝั่งนู้นว่าเขาเล่นเซิร์ฟกัน
ไหน
เก็บบอร์ดฝั่งตรงข้ามอ่ะ
เหรอ ทุกคน พร้อมจะดูยัง ในอีก 3 2 1
บ๊ายบาย
ดูรถวิ่งดิ โอ้ทุกคนทุกคนทุกคน สวยมาก แล้วแบบกระโดดไปด้านนู้นทุกคนตอนนี้นะคะเราก็
อยู่บนสะพานพระราม8แล้วค่ะ
นี่หลังจากที่เราได้ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเยอะแยะ
เรือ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 
นี่มีเรือด้วยเดี๋ยวทุกรูปที่ฟองถ่ายทั้งในจีทั้งรูปฟองแล้วก็ทั้งรูปหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวฟองจะขึ้นให้นะขึ้นให้เต็มไปหมดเลยตึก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  โอเคทุกคนก็ ขึ้นให้อยู่นะคะก็หรือมันอาจจะไม่ขึ้นเลยก็ได้ไม่รู้นะ
อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามีรถค่ะ
คือมันเป็นสะพานเหรอสวยปะ
ข้างบนสวยมากทุกคน
สวยมากๆคืออยากบอกนะคะสะพานในชีวิตทุกคนต้องได้มานะคือมันสวยจริงๆนะ
คือแบบว่าถ้าสมมติว่ามาเป็น feel แฟนอะคือมันสวยมากเลยทุกคนแบบว่า
แบบ feel แฟนแบบไปทำเพลงแบบไปกับเธอ feel มันค่อยดีเพลงมาระยากับฟีโรโมนมันดีมาก
ใช่
อยากให้ได้มานะทุกคนสักครั้งในชีวิตสะพานพระราม8มาไม่ยากเลยนะทุกคน แต่พอก็ไม่รู้กันมายังไง
แต่คือมันต้องจอดรถข้างล่างนะคะมันจอดข้างบนไม่ได้เพราะว่ามันจะติดขัดกับรถคันอื่นครับ
ใช่ ห้ามจอดตรงนี้ห้ามจอดข้างบนนี้ต้องแบบมันคือมันปีแบบที่จอดรถข้างล่างที่ฟองถ่ายให้ตอนต้นคลิปอะแล้วก็เห็นที่ฟองขึ้นบันไดมาไหมมันต้องขึ้นบันไดเพื่อมาค่ะ ดูสวยมากแล้วก็ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคะมีเรือขับผ่านเป็นตึกเป็นอะไรนะคือมันแบบดีมาก
ฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็น
เป็นตึก
ไม่ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนี้
อ่ะ
ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นพวกแบบว่าไว้ให้ที่จอดรถนะคะส่วนฝั่งนู้น ที่เรากำลังจะเดินไป
คือลานสเก็ตไว้เล่นนะคะไปแบบ
มันไม่ใช่ว่าที่ใช่สเก็ตทุกคนมันก็เป็นสวนสาธารณะ
เฮ้ยทุกคนดูดิไอเสาใหญ่มากเลยอ่ะอู้ ในกล้องอาจจะดูแบบไม่ใหญ่ไม่ค่อยนี่นะคะแต่ความจริงมันใหญ่มากๆทุกคนดูดิเดี๋ยวพอจะเอามือฝ่ามือฟองไปเทียบกับไอเสามันให้ดู
ทุกคนแบบว่าทุกคนต้องลองมาจริงๆ
นี่นะอันนี้นะ เห็นไหม คือมือฟองไม่ได้เล็กนะแต่แบบมันใหญ่เกินกว่าจะแบบ คือฟองอยากรู้ว่าไอที่มันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยตัววีนะเขาสร้างยังไงอ่ะ มันแบบทั้งใหญ่ทั้งสูงตกโดดลงมาตายนะคือฟองเป็นคนที่กลัวความสูงนะ ทุกคนเชื่อไหมฟองเป็นคนที่กลัวความสูงคือแบบแค่แบบมองขึ้นไปอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยแค่มองขึ้นไปอย่างเงี้ยคือแบบ มันเหมือนแบบจะตกลงมาแบบเสียวๆคือเข้าใจไหม มันน่ากลัว
นี่ก็ไฟสีเหลืองทุกคน
มันเป็นไฟสีเหลืองนะมันจะทำให้สะพานเราดูดีนะคะอาจจะเสียงดังหน่อยนะฟังแบบไม่มีไมค์ไงคือฟองต้องแบบ เขาเรียกว่าเสียงดังอะขอโทษด้วยนะคะถ้าเสียงดังเกินไปนี่ดู
นี่ก็คือสวนสาธารณะทุกคน
สวยมากเลยอะ ทุกคนดูดิ คนดูดูอะ ใช่ไหมตรงนี้เป็นดอกไม้นะคะนี่ตรงนี้เป็นดอกไม้แล้วก็มีคนนั่ง
ก็ตรงนั้นก็จะเป็นในสวนตรงนู้นเหรอคนนั่งอ่ะ
ทุกคนแสงสวยมาก
นู่นน่ะ เขาได้เซิร์ฟขึ้นบนนี้กัน
ทุกคนอุ้ย สวยมาก สวยมากๆเลยทุกคน แป๊บนึงหาปกคลิปแป๊บ โอเคได้ปกคลิปละ ถอยหลังให้ สวยไหมดีมาก ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวฟอขอตัวถ่ายรูปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะตอนเช้าน่าจะสวยนะทุกคนตรงนู้นนะเห็นว่าเขียวๆดู แล้วมันเป็นแบบที่เล่นสามารถเล่นเซิร์ฟได้นะคะ
น่ามามากเลยทุกคน
จริงเดี๋ยวอุ้ยทุกคนดูดิเหมือนแสงเหนือ เห็นปะพี่พิง เราได้มาแสงเหนือรัสเซียแล้ว
แรงเหนือจันทรา
นี่ทุกคนดูโอ้ยสูงมากขาสั่นเอาจริงโอ้ยขาสั่นดูดิ ขาฉันแบบยืนเก่งมากนี่ คือเสานะทุกคน
นี่ ดูอะไรก็ไม่รู้ดูอะไรก็ไม่รู้
3 2 เห็นความใหญ่มันไหม คือแบบใหญ่มาก
แบบว่า
คนมาปิงกินข้าวปิกนิกอุ้ยดีอ่ะ
มันเย็นไง
มีคนมาวิ่งมีคนมาเล่นเซิร์ฟนะคะ อยากเล่นอ่ะอุ้ยเขาเล่นเซิร์ฟกันตรงโน้นอ่ะใช่ปะ
รู้สึกเย็นเลยไง ไปเดินลงข้างล่างไหมถ้าเราลงน่าจะเขาจะว่า
ไม่รู้สิ ก็เดี๋ยวพอไปคลิปวันนี้เลยดีกว่านะคะ ก็เป็นแค่แบบคลิปเล็กๆน้อยๆที่แบบมาเที่ยวสะพานพระราม8นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฟองด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ใครอยากให้ฟองไปเที่ยวที่ไหนนะคะ วันนี้ขอแบบมาทำคลิปแนวตัวเองมากนะคะ ไม่ลงคลิป ASMR นะเพราะว่า บางทีทุกคนอาจจะเบื่อนะคะ ก็เรามาทำคลิปแนวตัวเองอย่างนี้นะก็ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย